วันนี้เรามาทำน้ำตะไคร้กับใบเตยตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะคะ
คุณ รายการคุณขอมา
<laughs> รายการคุณขอมา
รายการนี้รายการคุณขอมาเลยคลิปนี้ คือเพื่อนเขาอยากจะ
ให้ทำ
ให้รู้สูตรไอ้ตะไคร้
กับน้ำ
ใบเตย
ตะไคร้ใบเตย
สรรพคุณมีอะไรบ้างเอ่ยตะไคร้
อันนี้ก็ช่วยขับสารพิษนะคะ ตะไคร้
ใช่
ค่ะ
ขับสารพิษทำให้ผิวพรรณดีแล้วก็ช่วยในการแก้หวัด
พัน
รักษาโรคเกาต์ได้ด้วยนะ
ค่ะ
และใบทีนี้ตะไคร้เนี่ยมีฤทธิ์ร้อน ใบเตยมีฤทธิ์เย็นแล้วก็มาผสมกัน
อ๋อ อ๋อ
จะได้กลิ่นที่หอมแล้วก็ใบเตยเนี่ยเขาบำรุงหัวใจอยู่แล้วฤทธิ์เย็นเขา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตะไคร้เขาฤทธิ์ มีฤทธิ์ร้อนมัน
ค่ะ
มาจับกันปุ๊บนี่ลงตัวเลย
ก็ลงตัวเลย
ตะไคร้นอกจากบำรุงหัวใจ ใบเตยเนี่ยนอกจากบำรุงหัวใจแล้วเนี่ยนะยังช่วยในเรื่องของแก้ โรค กระดูกไขข้อกระดูกพวกนี้นะ แล้วก็กลิ่นของ
กลิ่นของตะไคร้ก็ช่วยทำให้ผ่อนคลายได้ด้วยนะคะ
ครบเลยนะฮะเนี่ยสูตรสมุนไพรสองตัวเนี้ยเอาไปทำกันดูวิธีทำ
ค่ะ ค่ะเราก็ใส่น้ำนะคะแล้วก็น้ำเปล่าเราเนี่ยค่ะ
น้ำสะอาด
แล้วก็ น้ำสะอาดแล้วก็มีตะไคร้กับ
ตะไคร้ต้องทุบๆหน่อยนะมันจะได้ออก
ตะไคร้ทุบแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ
หั่นเป็นท่อนๆแล้วทุบแล้วก็ใส่ใบเตยก็หั่น
แล้วก็ใบเตยเนี่ยค่ะเดือดหนึ่งแล้วเราก็
เดือดสัก 10-15 นาทีอ่ะแล้วเราก็ปิดฝากรองใช่ไหม
10-15 นาทีนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็กลิ่นหอมฉุยเลยกลิ่นใบเตยกับตะไคร้
ชื่นใจ ขึ้นไปเข้าไปถึงหัวใจเลยเนี่ย
นะคะ <laughs> อันนี้ปิดเราก็มากรองกันนะคะ
ปิดยัง
เดี๋ยวปิดไฟนิดนึงนะคะ
ปิดไฟ กรองเลย
ปิดไฟนิดนึง
เพื่อไม่ให้เสียเวลาเอา
เราก็ลืมเอาผ้ามานะคะเนี่ย
ผ้าอะไร
ผ้ายกมันจะร้อนนี่คะ
เดี๋ยวก่อนมันต้องใช้ตะบวยป่ะ
ไปไหมค่ะลิ้นใส่เลยค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวลิ้นใส่เลยค่ะ
อาลินนะมันร้อนนะ
ลิ้นใส่ ขอผ้าหน่อยค่ะ
ลงทุนหน่อยลงทุนหน่อย
<laughs> ลงทุนหน่อย <laughs> เอาทีเราใกล้ตัวที่มีลิ้นเลยค่ะ
ได้นะ โอเคลินนะ
ลิ้นระวังมือนะคะ หอมกลิ่นใบเตยมากเลย
โอ้โหสำเร็จเนี่ยเกือบไม่สำเร็จแล้วเนี่ย
<laughs> นะคะ เนี่ยค่ะสีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
สีเป็นอย่างนี้นะฮะลินมา
ลิ้น
รับประทานกันหน่อย
แต่ว่ายังดื่มไม่ได้นะคะร้อนต้องทิ้งให้เย็นสักนิดนึง นะคะให้อุ่นๆนะคะร้อน
คนจีนก็ชอบกินร้อนๆ
<laughs> ลองดม หอมหอมหอมตะไคร้ใบเตยนะคะ
สดชื่นเหมือนกินสปาเลย
ค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะ